เลือกอะไรดีระหว่าง Yaris Ativ Hybrid กับ Yaris Cross ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มันเป็นเครื่องยนต์1,500เหมือนกันก่อนอื่นเลย ถ้าดูกันด้วยราคาเนาะ Ativ Hybrid นะคะ คลิปนี้จะยังไม่พูดถึงเรื่องตัว GR นะ Ativ Hybrid เนาะราคาจะอยู่ที่เท่านี้นะคะ แต่ถ้า Yaris Cross 700,000 ปลายๆเพิ่มอีกนิดนึงจะได้ตัว Smart แต่ติดออปชันอะไรไหม ถ้าเอาแค่เรื่องเครื่องยนต์และชอบรถใหญ่ก็ให้มา Yaris Cross จากความเห็นส่วนตัวนะ คือขับ Yaris Cross แล้วก็ไป test Yaris Ativ Hybrid มา แล้วก็รู้สึกว่า Ativ Hybrid มันเป็นรถที่น่าจะเหมาะกับการขับในเมืองมากกว่า ถ้าใครที่แบบเน้นขับออกต่างจังหวัด เราก็อาจจะเชียร์ Yaris Cross แต่ว่ามันเครื่องยนต์ก็พอๆกันแล้วอะอันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นผลเท่าไหร่ เรื่องต่อมาคือเรื่องความจุของพื้นที่บรรทุกของเยอะ หรือว่าเป็นรถแบบสำหรับครอบครัว ก็เชียร์มา Yaris Cross เพราะว่า Ativ ในความรู้สึกอะเหมือนมันเป็นรถวัยรุ่น รถที่แบบนั่งสองคน ถ้าคนมีครอบครัวก็มา Yaris Cross แต่ถ้าเป็นฝั่งวัยรุ่นหน่อย แล้วก็เชียร์ไปทาง Ativ Hybrid เรื่องต่อมาก็คือว่าส่วนสูงและหุ่นของคนขับอะมันมีผลต่อการเลือกรถมาก ส่วนตัวเราสูง 165 166 ประมาณนี้เนาะ ก็ไปนั่งมันก็ยังเหลือพื้นที่นิดหน่อย แต่ถ้าใครที่แบบสูงเกินเนี้ยเราก็เชียร์ให้มา Yaris Cross เราว่า Ativ แบบ170 นิดๆไม่เกิน 175 ยังได้อยู่ เรื่องต่อมาคือเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่ ส่วนตัวมองว่า Yaris Cross จะได้เปรียบกว่าในการที่แบบเราจะมองเห็นได้ง่ายกว่า ทั่วถึงและกว้างกว่า เดี๋ยวนี้ในเมืองอย่างกรุงเทพเองก็เริ่มน้ำท่วมแบบสูงขึ้นมาแล้ว ไม่เสี่ยงเรื่องของน้ำเข้าง่าย เรื่องต่อมาคือเรื่องของการขับเข้าโค้ง เวลาขับเข้าโค้งน่ะ Ativ มันจะได้เปรียบกว่า เพราะว่าด้วยความที่รถอ่ะมันทรงที่มันเตี้ยกว่า ฉะนั้นอ่ะยิ่งขับด้วยความเร็วแล้วเข้าโค้งอ่ะโอกาสที่มันจะโต้ลมอ่ะไม่เหมือนพวกรถสูง รถสูงอ่ะมันจะโยนกว่ามาก ต่อมาก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ข้อนี้ต้องให้ Ativ พูดเลยว่า Ativ เขาประหยัดน้ำมันกว่า Yaris Cross แน่นอน ก็อาจจะด้วยไซส์รถน้ำหนักรถเนาะสรีระของรถอย่างเงี้ยพอมันเป็นทรงสูงอ่ะเวลาที่เราขับการต้านลมต่างๆ ก็อาจจะมีผลทำให้รถอ่ะมันกินน้ำมันมากขึ้นนิดนึง แต่จากใจคนที่ใช้ Yaris Cross ก็ค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ที่แบบ 23 24 25 ราวๆนี้ ก็รู้สึกว่าแค่นี้ก็ประหยัดมากแล้วก็แฮปปี้อยู่ แต่ว่าเห็น Eco Sticker ของ Ativ Hybrid อ่ะเขาบอกว่าไปได้มากถึง 29.4 กิโลเมตร ถ้ากล้าเคลมมาขนาดนี้ก็มีโอกาสที่ขับจริงน่าจะอยู่แบบ 26-27 กิโลเมตรต่อลิตรได้ Ativ Hybrid ประหยัดกว่าแน่นอน